ลักษณะตอโอกแบบนี้น่าจะมีพวกเห็ดนางรมนะคะ บ่มีจักดอก คันแม่นเป็นป่าอื่นนะคะ ที่ไปเก็บนางรมน่ะ จะเห็นนางรมเกิดอยู่เลยค่ะ อยู่ตอโอกน่ะ เนี่ยเป็นขอนโอกค่ะ แปลกอีหลีเด้ มึงดูขอนงามขนาดนี้ ขอนขนาดนี้บ่มีเห็ดน่ะ มันเหลือเชื่ออีหลีเด้อค่ะ แล้วมีน้ำนำ บ่แม่นว่าบ่มีน้ำค่ะ ก็บ่ดี เดี๋ยวเห็นขาวๆก็นึกว่าแม่นเห็ดอยู่เหง้าโอกค่ะ มันบ่แม่น พุ้นน่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้จะบ่ค่อยเห็นไก่งวงสีรุ้ง ส่วนมากจะเห็นสีมนๆ สีเทากับน้ำตาล สีรุ้งนี่บ่ค่อยเห็นเลย ช่วงซัมเมอร์นะ สีรุ้งเห็นดูดูค่ะ พุ้นน่ะ เสียงหมาน้อยเพิ่นสะบัดขน แม่นอิโนกิบ่ คิดว่าบ่แม่นค่ะ เบิ่งจากลักษณะดอก บ่แม่นอีหลี คันอิโนกินี่กีบเพิ่นจะเป็นสีแดง เอ้ย สีขาวค่ะ แล้วก็ขาหม่องนี้จะเหลืองแล้วดำข้างล่าง อันนี้บ่แม่นเลย นะคะ เห็นบ่ ดำปื๋อเลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้ค่ะ ตอนแรกนี่นึกว่าคนมาขีดเขียนอิหยังไว้ บ่แม่นเด้ค่ะ ฮอยอันหนึ่ง อันหนึ่ง อันอย่างหนึ่งอย่างนั่นขีด แต่จะบ่บอกว่าอิหยังเด้อค่ะ มาหาเห็ด แต่บ่พ้อเห็ด มาพ้อน้ำค่ะ เป็นตาหน่ายหลาย คาดการณ์ผิดอีกแล้วค่ะ ป่างามงามแต่บ่มีเห็ด พ้อแผงคอสิงโต แล้วก็เห็ดยาสองดอกเท่านั้นนะคะ ผิดหวังก็จักจะเฮ็ดจั่งใดค่ะ มาย่างหาเห็ดก็มาพ้อน้ำ มาพ้อลำธาร ก็เลยเบิ่งลำธารซะเลยค่ะ เป็นตานั่งเล่นคือหยังนี่เจ้าค่ะ ไหลยาวมาตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เทิงเขาพู้นค่ะ ใสหลายน้ำน่ะ นี่นะคะ นะคะ มีขอนอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย ขอนนี่เบิ่งจั่งหนึ่งคือขาคนเนาะค่ะ อีหลีเด้ คือขาคนนี่ค่ะ เป็นตาย้านนี่ คันเป็นป่าอื่นนะคะ คันมีขอนอยู่ใกล้ๆ ลำธารจั่งซี้ จะมีเห็ด แล้วก็มีตอแบบนี้น่ะ เห็ดนางรมนี่จะขึ้นเลยแหละ จะขึ้นรอบตอเลย แต่แปลกใจป่านี่ บ่มีเลยค่ะนางรมน่ะ บ่มีเลย พุ้นน่ะ น้ำตก คือน้ำตกหลายค่ะ น้ำ มีอยู่เท่านี้ล่ะ เห็ดยาน่ะค่ะ สีน้ำตาลน่ะ ซ้อนกันอยู่จั่งซั้น แล้วก็อยู่หั่น แล้วก็อยู่หม่องใดอีกเนาะ อ๋อ อยู่ใต้ขอนนี่ เนี่ย เท่านี้ล่ะค่ะ มีอยู่เท่าเนี้ย เนี่ย แล้วก็มีหางไก่งวง พุ้นน่ะ เป็นตาเสียดาย ขอนงามงาม อยู่ริมห้วยพันบ่มีเห็ด เป็นจั่งหนึ่งน่ะค่ะ หม่องจั่งซี้บ่ เห็ดนางรมน่ะเกิดซาบลาบอยู่เด้อค่ะนี่ อันนี้บ่มีเลย เป็นตาหน่ายค่ะ เป็นตาหน่ายอีหลี เห็ดที่ไม่อยากเจอกลับเจอ คิดว่านี่คือเห็ดพิษ เห็ดพิษแน่เลย เห็นไหม อันนี้เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง จะเอาให้ดู จะเอาดอกให้ดู นั่นไงคะ เอ๊ะ หรือว่าอีทากิ ไหนดูสิ อุ้ย ขาดำๆ ว้าย เห็ดอะไรเนี่ย <laughs> ขาดำ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ ค่ะ <laughs> ดอกเบ้อเริ่มเลย ถ้าเป็นเห็ดกินได้นี่คงอร่อยน่าดูเลย ขนาดเนี้ย เอาไปทำอะไรเนาะ โอ้โห ขาเขาดำๆ นะ เหมือนอีทากิเลยอะ จะเอาขาเขาให้ดู เอาดอกนี้แล้วกันเนี่ยค่ะ ขาดำๆ แต่สั้น <laughs> ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรเนี่ย เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะค่ะ ดอกใหญ่เลย ถ้าเอาไปย่างเนี่ย เอาไปย่าง เอาไปปิ้งแล้วจิ้มน้ำจิ้ม คงเหมือนปลาหมึกเลย ไม่ใช่น้อยๆ นะเนี่ย เนี่ยดูขาเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยดูดอกเนี่ย ขาเป็นสีดำจริงๆ นะเนี่ย เนี่ยค่ะ เหมือนอีทากิเลย แต่อีทากิขาจะดำท่อนล่าง ตรงนี้จะเหลือง ไม่แน่นะ อันนี้อาจใช่อีทากิ เยอะด้วย น้องโดดลูก น้องโดด มาเด้อ อ้ายน่ะ มาลูกมา นั่นแน่ อู้หู มาลูกมา มา น้องมา น้องโดด โดดตึบ น้องโดดลูก อันแน่ มาลูกมา อันแน่ อุ้ย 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 นี่ล่ะค่ะ เห็นบ่เนี่ย สีขาวเนี่ย สีขาวๆ เนี่ย เบิร์ชเด้ค่ะ ต้นเบิร์ช แต่ก็บ่มีเห็ดอยู่ทั้งต้น เพราะว่าเบิร์ชพวกนี้ยังบ่ทันตาย เห็ดจะไปเกิดอยู่นำเบิร์ชที่ตายค่ะ <laughs> อันนี้สงสัยเป็นของจักจั่นมั้ง ประมาณบ่าย 2 กว่ามืดละค่ะมื้อนี้ ช่วงหลังเที่ยงเนี่ย อากาศของมื้อนี้จะเมฆสลับกับแสงแดด แล้วก็ตะเว็นตกดินตอน 4 โมง 23 ค่ะ บ่าย 4:23 คิดว่าป่านี้ก็จะมีแต่เห็ดยาฆ่าเชื้อ เห็นบ่คะนี่ เบิร์ชจะมีสองแบบนี่ อันนี้ขาวแล้วก็เขียว Yellow birch นะคะ กับอันนี้กับอันเบิร์ชเขียวกับเบิร์ชเหลือง สีคือจั่งลายนะคะ ลายคือต้นซากุระเนี่ย เนี่ยค่ะ เพิ่นยังบ่ตาย ดังนั้นก็เลยบ่เห็นเห็ด พุ้นน่ะป่านะคะ ย้านอยู่แต่ว่าต้องข่มใจ ข่มใจเอา คันบ่มีอีหล่านี่มานำก็ย้านอยู่เด้ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีเรือให้ตกปลา พุ้นน่ะ เบิ่งต้นไม้ค่ะ ต้นไม้งาม มันจะเป็นภูเขาไปเบิดน่ะ ขาวๆ เห็นบ่คะ พุ้นน่ะ เบิร์ชทั้งนั้นเลย โอ้ เบิ่งป่า เบิ่งต้นไม้ค่ะ คันช่วงที่เป็นช่วงมีใบเนี่ย มืดเป็นตาหน่าย บ่กล้าย่างเด้ค่ะ ฮอยหิมะก็ยังมีอยู่ นี่ เพิ่นจะเกิดอยู่นำขอนที่ตาย โอ้ย มัน อันนี้ โอ้ คืองัดยากแท้เนาะ พอดีเป็นน้ำแข็งอะค่ะ โอ้ ดอกใหญ่เด้ค่ะนี่ คันบ่เก็บก็เน่า เพราะว่าเพิ่นติดกับดิน ยังมีอีกอยู่เด้ค่ะ หม่องหั้น นี่นะคะ ต้องเบิ่งดีๆ บางเทื่อสีคือใบไม้แบบที่บอก มีอีกอยู่ทั้ง เนี่ยค่ะ นี่ พุ้นน่ะ ขาวๆ น่ะ เบิร์ชทั้งนั้นเลยเด้อค่ะ โอ้ย จั่งแม่นมืดไวเนาะ โอ้ อยู่ต้นพุ้นอีก โอ้ หลายอยู่ค่ะ โอ้ย ถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ อันนี้ก็ พุ้นน่ะ อันเนี้ย เออ ดีนี่หักเราให้อันนี้ติดอยู่จั่งซี้ค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อ มีดบาดจั่งซี้ คันพกไปนำ พอมีดบาดก็เอาฝานเป็นบางๆ ค่ะ แปะ ดอกนั่นเอาไว้จั่งซั้น ลองเบิ่ง ให้ใหญ่ลองเบิ่งนั่นค่ะ ยังมีอีกอยู่ ต้นนี้ตาย แสดงว่าเบิร์ชต้นเนี่ยตายค่ะ ถึงมีเบิร์ชพอลิพัวหลายเด้อนี่ค่ะ จะยังบ่เก็บ บู๊ย มื้อนี้พ้อต้นที่หลายๆ จั่งซี้ค่ะ พ้อหลายอยู่เด้ สาบลาบอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู ปานท้าวแสนปมเอาโลด โอ้ ปานท้าวแสนปม เบิ่งดูค่ะ พุ้นน่ะ ขึ้นไปฮอดพุ้น ก็หาไม้ อันนี้ก็ไม้นี่แข็งๆ เด้อค่ะ กระทุ้งจั่งซี้หาบ่ยาก อันเดียว หาไม้แล้วปึ้งจั่งซี้น่ะ ได้โลด เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ จะยังบ่เก็บค่ะ มันคือจั่งเห็นต้นหนึ่งตอนเหลียวมา มันจะเบิ่งง่ายค่ะ มันจะเป็นดอกยื่นออกมา คือจั่งเอามือกวักไว้จั่งซั้นน่ะ อยู่ไสเนาะ คันคนบ่เก็บก็เน่าน่ะ ดอกใหญ่ๆ สองดอกเทิงๆ เน่าซ้ำ โอ้ย เสียดาย ตาเสียดายค่ะ ง่าไม้หลายข้ามยาก นี่ดอกนี่บ่ไปป่าพุ้น โอ้โห เบิ่งดูนี่เพิ่นเหี่ย เนี่ยค่ะ ดอกเนี่ยหลุดลงล่ะ เนี่ย ยังดีๆ อยู่เด้อนี่ นั่นน่ะ นี่เห็นบ่คะนี่ อันน้อยๆ นั่นก็บ่แม่นว่าจะใหญ่เบิด ก็จั่งเหี่ยวไปจั่งซี้ พุ้นน่ะ เบิ่งดูเน่าเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลอง อันนี้ดอกใหญ่เด้อนี่ นี่ค่ะ เนี่ย ดอกใหญ่ ใหญ่เลยน่ะ ใส่ลองดอกนี่ค่ะนะ นั่นน่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะน่ะ ต่อยคือจั่งต่อยกล้วยยวนเนี่ย บ่เคยต่อยดอกกล้วยยวน เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ฮอย เนี่ย ฮอยค่ะ นี่ อันนี้คือกัน อ๋อ เพิ่นหลุดของเพิ่นเองตัวเนี่ยค่ะ แสดงว่ากวางอาจจะมาถู บางเทื่อกวางเพิ่นย่างมาเพิ่นคันเพิ่นมาถูจั่งซี้ ส่วนอันนี้ก็หลุดออกเอง นี่ดอกนี่ โอ้ อันดอกนี่อันที่ต่อยลงวังหันตัวค่ะ เบาๆ เอาไปไว้ฝนมีดซะ สิหลายอยู่เด้อนี่ค่ะ ต้องค่อยๆ หา พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ อันนี้เพิ่นจะใหญ่บ่ เนี่ยค่ะ บ่ใหญ่ดอกนะ เป็นแฟบๆ แล้วเอาไปฝนมีดซะ นี่ดอกนี่สิหล่นเอาเอง เนี่ยค่ะ โอ้ แฟบเบิดแล้วค่ะ เป็นแฟบๆ ล่ะ หล่นเอาเอง กวางมาตำแน่นอนเลย เพิ่นจะขึ้นอยู่นำต้นที่เป็นตอกุดๆ จั่งซี้ค่ะ บ่มีคลิปใดของฝรั่งที่เพิ่นเว้าให้ฟังเกี่ยวกับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ว่าเห็ดเนี่ยค่ะ คันเอาไว้ข้ามปีเนี่ยจะดอกใหญ่ คือว่าให้เก็บปีต่อปี อันนี้บ่ฮู้อีหลีค่ะ ลองเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะค่ะ ให้เอาไปซะค่ะ เพราะว่าก็เหลืองน่ะ เนี่ยเห็นบ่คะเนี่ย ต้องเป็นตอจั่งซี้ ยังมีอีกอยู่เด้อค่ะ ต้องเอาไม้เขี่ย เดี๋ยวจะเอาไม้เขี่ยให้เบิ่ง นั่น อยู่หม่องหั้นค่ะ นั่นน่ะ นั่น โอ้ย หล่นละยังบ่ค่ะ ต้องไปเบิ่งทางพุ้น ดอกนี่ยังแข็งๆ อยู่เนี่ย แสดงว่าเพิ่นจะใหญ่อยู่ค่ะเนี่ย เอ๊ะ บางหนึ่งหันบ่เห็นซ้ำ ไอ้ที่กระทุ้ง อ๋อ นี่ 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 น่วมล่ะ บ่เก็บกะเน่า นะ นี่ค่ะ เป็นแฟบๆ ล่ะ เอาไปฝนมีด
เห็ดหางไก่งวงจะต้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ จมลงไปแล้ว เนี่ยค่ะ ชิ้นเล็กๆ แบบเนี้ย อ้าว จมลงไป เนี่ยค่ะ คือฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตามคลิปของหญิงฝรั่งชาวอเมริกันที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่าฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วตัวยาจะออกมาได้ดีค่ะ